คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้แอดยังคง พาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาดูกับพัฒนาการ การพัฒนาศักยภาพพลังรบ ของอัศวินแห่งปริศนานะครับในระดับ Advanced นะครับในระดับ Advanced ทีนี้ก่อนที่จะไป พัฒนาศักยภาพระดับ Advanced ให้กับอัศวินแห่งปริศนาแอดจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่ก่อนเลยนี่ คู่นี้เลยนี่คู่นี้เลย นะฮะ นี่เลย อันนี้กิจกรรมเตาหลอมไฟนิรันดร์ นะเตาหลอมไฟนิรันดร์นี่ก็ ถึงเลเวล10แล้ว รับเลย1รางวัลได้อะไรมาเนี่ย ได้เงาของนกฮูกราตรีนะครับ มือ1ชิ้นนะครับอุปกรณ์สวมใส่ก็โอเค อันนี้ หมดแล้วนะครับหมดแล้วยกเว้นว่าเราจะต้องปลดล็อกแถวล่าง นะ ปลดล็อกแถวล่างก็คือต้องไปเติมนะครับต้องไปเติมนะครับ เนี่ยต้องไปเติมเท่านี้นะครับถึงจะมาปลดล็อกแถวล่างได้อีก นะก็โอเค สำหรับเรื่องของเตาหลอมไฟนิรันดร์อันนี้มาอีกอันอีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้คือกิจกรรม โรงงานรูนเหลือเวลาอีก14วันนะครับเหลือเวลาอีก14วันนะฮะแอดได้ของขวัญรูนอะไรมาโอ้ยาวเหยียด มาถึงนี่แล้วนะครับ แอดทำมาถึงนี่แล้วทำแต้มมาถึงนี่แล้ว 5,253 แล้วครับแอดก็จะรับรางวัลเลย รางวัลที่ได้เป็นเสียงสะท้อนพรายนะครับ เสียงสะท้อนพรายได้มา นี่80ชิ้นนะครับ80ชิ้น พอได้มา80ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิด แอดทำต่อไปนะครับเนี่ยก็กว่าจะ14วันนะแอดคงจะรับได้หมดนะ น่าจะรับได้หมดเนี่ยนี่ด้วยวิญญาณป้องกันตัวตำนานด้วยทีนี้พอเรารับรางวัลมาแล้วเสียงสะท้อนพลายมาแล้วเนี่ย เราก็เอารางวัลนั้นมาจัดการ ฝังปีกเทพ เวทมาเลยนี่ฮะ ตอนนี้แอดทำมาเต็มแล้วนะครับ Attack เต็มแล้วนะครับ เหลือ HP ยังไม่เต็มนะครับ HP ยังไม่เต็ม HP ยังไม่เต็มก็ HP เนี่ยมันจะขึ้นทีละ1นะขึ้นทีละ1บวก1บวก1ไปเรื่อยนะครับบวก1ไปเรื่อยอันนี้จะใช้ครั้งละ40แต่แอดจะมีอยู่80น่าจะได้2ครั้งนะลองดูนะครับ บวกเลย6แล้วนะครับ6แล้วนะ6แล้วนะครับ บวกอีกที 7แล้วนะครับ ก็เต็มที่น่าจะได้ 8% นะเต็มที่น่าจะได้ 8% ก็ เดี๋ยวแอดหลังไมค์พรุ่งนี้อาจจะได้นะครับพรุ่งนี้อาจจะได้ทำ HP เต็มนะครับ HP เต็มแล้วเวลาที่เหลือก็จะมาทำ Defense ให้เต็มนะครับทำ Defense ให้เต็มเพราะฉะนั้นอาวุธชิ้นนี้จะเป็นอาวุธที่โคตรสุดยอด นะเพราะว่าเราเสกเต็มหมด นะฮะเต็มหมด นะจะใส่ให้ตัวละครตัวไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาละครับพาคุณผู้ชมมาดู guideline ตรงนี้แล้วนะกับการสร้างแล้วก็การฝังเวทให้กับอาวุธอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครแล้วเนี่ย แอดก็จะพาพวกเราไปดู การพัฒนาศักยภาพพลังรบของ นี่เลย อัศวินแห่งปริศนา อ้อไปดูทางนี้ก่อนนะครับ พลังคู่หูเนี่ยปลดไปแล้วได้3ด่าน1 2 3ส่วนด่านที่4กับด่านที่5เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องใช้ ตัวละคร ตัวนี้นะครับ จะต้องผ่านกิจกรรมที่ผ่านมา ต้องจัดการเสร็จสิ้นกิจกรรมที่ผ่านมานี่นะครับคือด่าน4เนี่ยด้วยการช่วยเหลือของแลนฟอร์ดแอดไม่มีนะครับ แล้วก็ ด่านที่5ก็ต้องเสร็จสิ้น ไร้นามนะครับด้วยการช่วยเหลือของแลนดิอุสแอดก็ไม่มีเพราะฉะนั้น2ด่านเนี่ยก็ต้องทิ้งไว้ก่อน อัศวินแห่งปริศนา ก็ต้องทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ ในเรื่องของพลังคู่หูนี่นะครับนี่ไง กิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วต้องใช้แลนฟอร์ดมาช่วยแต่แอดไม่มีแลนฟอร์ด นะครับความยากเพิ่มเป็น40นะครับเนื้อเรื่องก็คือไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ว่าวงล้อแห่งโชคชะตาจะนำทุกอย่างกลับคืนมาสู่จุดกำเนิดของมันเอาชนะทุกศัตรูเดี๋ยวไปดูซิว่าเป้าหมายแห่งความสำเร็จชนะภายใน4 turn ส่ง2ฮีโร่หรือน้อยกว่าโอ้ได้ไม่เกิน2คนและต้องชนะภายใน4 turn แอด skip เลยนะครับ แอด skip เลย เอาละครับ แอด skip ผ่านตรงช่วง open นี้นะครับ ช่วงเปิดโหมด battle นี่นะฮะ โอ้โหของเรามีตั้งเท่าไหร่เนี่ยเรามี4นะ เรามี4จะให้เอาผู้ช่วยเนี่ยออกแล้วชนะภายใน4 turn ลองดูนะครับจะไหวไหมอ่ะ จะไหวไหมจะไหวไหมแอดจะเอาออกเอาผู้ช่วยออกทั้งคู่เลยนะให้เหลือแค่นี้นะครับ ให้ฮีโร่มีอยู่สองท่านนะไม่เกิน2นะครับแค่นี้เองแล้วลองดูว่าจะเอาอยู่ไหมอ่ะ ส่วนอันนี้พลังเท่าไหร่ 3,900 ก็น่าจะพอได้อยู่นะ 3,900 ตัวผู้บัญชาการอัศวินแห่งปริศนานี่ 3,500 น่าจะได้อยู่ครับโจมตีเลยลองดูซิ อย่างไงก็เป็น guideline คุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ ลองดูซิ อันนี้แอดจะต้องใช้ auto นะครับขอ skip บทสนทนา โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้เยอะอยู่นะลองดูครับ เข้าไปกลางวงเลยหุย 2,900 ด้วย เอ้าแต่รอบเดียวจัดได้ครับจัดได้ก็โอเคอยู่ไปล่อเลย
準備はバッチリさ。
แล้วก็ โอลิเวอร์นี่ นะครับ โอลิเวอร์เข้าไปลุยเลย โอลิเวอร์นี่ลุยเข้าไปลุยด้วยกันนี่แหละอ้าวมาเลยโอลิเวอร์ลุยตัวล่างเลย ลุยตัวล่างเลยโอ้ยโอลิเวอร์จัดไม่หมดเว้ย เฮ้ย โอลิเวอร์ออนน่ะ ให้ ไอ้ยาไอ้ยา ถ้าอย่างนี้โอลิเวอร์จอดแน่ จอดแน่จอดแน่
行動は言葉より雄弁だ。
อัศวินแห่งปริศนาต้องไปจัดการเปิดทางขอเปิดด้านบนกันแล้วกัน เดี๋ยวจะปล่อยให้โอลิเวอร์เนี่ยเพ่นแล้ว
準備はバッチリさ。
โอลิเวอร์เพ่นแล้วเธอ เพ่นเถอะ นะครับไม่งั้นเดี้ยงแน่ อ้าวเรียบร้อย ไปเลยโอลิเวอร์แพ้ด้วยโอ้โห ต้องถอยหลังแล้ว นะครับ อ๋อแอดกดแพ้ไปเลยก็โอเค เดี๋ยวแอดค่อยมาจัดการหลังไมค์ซะดีไหมเนี่ย อ่ะ อีกรอบแล้วกัน นะอีกรอบอีกรอบอีกรอบ ถ้าอย่างนี้เราคงใช้2ไม่ได้แล้วนะครับแอดจะใช้4เลยใช้เต็มเลยนะครับว่ามันจะได้ผ่านไปเอาละแอดจัดใช้เต็มอย่างนี้เลย ฮะ นี่เอางี้เลยนะครับ แอดแล้วก็ปล่อย auto เลยนะฮะ จัดเต็มแล้วปล่อย auto อย่างนี้เลยนะครับ ไม่หวังผล ในเรื่องของเป้าหมายความสำเร็จแล้วล่ะ แต่นี้ก็เป็น guideline นะครับให้ผู้ชมกับเพื่อนๆว่า ถ้าเราตัดฮีโร่ที่มาช่วยออก2เนี่ยที่เหลือเนี่ยต้องวางแผนให้ดีน่าจะไปได้ครับ อัศวินปริศนาคนเดียวก็เอาอยู่แต่ว่า โอ้ชนะภายใน4 turn ไม่ได้อยู่ดี นะฮะก็ไม่ได้อยู่ดี ก็จะต้องเสียตรงนั้นไปนะครับไอ เสียไป1ข้อเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขความสำเร็จ ถึงไงก็ต้องเสีย1ข้ออยู่ดี
決めてしまうぞ。
ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนแล้ว ถ้าใช้วิธีนี้ก็ปล่อย auto เลย เนี่ยใช้ แม่ทัพรุ่นพี่ที่เขากรำศึกมายาวนานมีประสบการณ์สูงเนี่ยมาช่วยนะครับก็สามารถผ่านได้3ดาวเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขแรกชนะภายใน4 turn ผ่าน แต่เงื่อนไขที่2อ่ะใช้2ฮีโร่ไม่ผ่านนะครับ ก็นี่โอเคนะครับก็ไปได้ แอดขอ skip ไปนะครับ แล้วก็จะไปต่อที่ด่านสุดท้ายเลยรับรางวัลมาแล้ว ด่านสุดท้ายคือไร้นามจริงๆแล้วต้องเอาแลนดิอุสมาช่วยแลนดิอุสไม่มี แอดก็เลย อ่ะไม่มีก็เก็บไว้ก่อน2ด่านไว้ปลดที่หลังนะครับมีแลนดิอุสกับแลนฟอร์ดเมื่อไหร่แล้วค่อยมา ช่วย อัศวินปริศนา เอาละฮะอันนี้ อะไรเอ่ย เสร็จสิ้นภายใน9 turn ตายไม่เกิน1คนเอาชนะทุกศัตรูอัศวินปริศนาหรือโอลิเวอร์พ่ายแพ้ไม่ได้สองตัวเนี่ย2ตัวละครเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งพ่ายแพ้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขความสำเร็จก็คือเอาชนะหัวหน้าสหพันธ์โดยใช้โอลิเวอร์โหยากอยู่มีชาวบ้านรอด อย่างน้อย1คนอ๋ออันนี้ฮะถ้าเราจะ ใช้อย่างนั้นเราก็ต้องเป็นแมนนวลแล้วครับต้องเป็นแมนนวล ต้องเก็บชาวบ้านไว้ อ่ะลองดูนะ โอลิเวอร์ต้องเก็บหัวหน้า อะไรเอ่ยหัวหน้า ทหารหัวหน้าในพลอยู่ไหนอะ หัวหน้าอยู่ไหน โอ้โหเยอะมาก นี่ก็ไม่ใช่นะครับ หัวหน้าอยู่ไหน ข้างล่างมีไหมไม่มีมีอยู่3ด้านนะครับ นายพลทหารอากาศอันนี้ครับ นี่ล่ะ เฮ้ยนี่ก็นายพลทหารอากาศอ่ะโอเค ถ้าปล่อยออโต้มันจะมีปัญหานะครับแอดเอางี้แล้วกันเอานี่เลยเอาเลดินเข้าไปจัดการล่อเป้าด้านซ้ายโอ้ต้องโจมตีก่อนนะครับลืมไปโทษที เอาเลดินเข้าไป
行動は言葉。
ล่อเป้าด้านซ้าย แล้วก็เอาอัศวินปริศนาเนี่ย ขึ้นไปจัดการด้านบน นี่นะครับ รอไว้เลยรอไว้เลย แล้วก็ เยื้องไปทางขวานิดนึงล่อข้างล่างอีกล่อด้านขวาอีก3หน่วยนะครับ แล้วก็เอาโอลิเวอร์พลังเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยโอลิเวอร์ 5,000 ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ลองเที่ยวโอลิเวอร์ สู้ระยะไกลอ้าวไม่ผ่านโอลิเวอร์ถอยมาคุม เอาชาวบ้านหนีเหอะ เอาละชาวบ้านหนีมา เอาละครับ ประมาณนี้นะครับวางแผนประมาณนี้ เดี๋ยวต้องเอาเรดินจัดการโดยเร็วเพื่อเรดินจะได้ ถอนกำลังกลับไปช่วยด้านบนกับด้านขวานะ เอาละครับอัศวินปริศนาถึงแม้จะ ม้วนเดียวไม่จบแต่ก็โอเคอยู่ เอาละครับเป็นอันว่า ปีกซ้ายหมดไปแล้วนะครับ เรดินจัดการปีกซ้ายหมดไปแล้ว4หน่วย ทีนี้ขวากับบนนะมารวมกันแล้วนะครับ2ปีก ปีกบนกับปีกขวามารวมกันเอาละ ลุมยำ
命令を。
อัศวินปริศนาคนเดียว อัศวินปริศนาคนเดียวแล้วทีนี้แอดอยากจะดูว่าคนไหนก็คือนายพลไอ้หัวหน้าใหญ่อะ นายพลทหารพระ อยู่ไหนอะ เอ้ยให้อะไรนะไปทำอะไรเอ่ย เอาชนะหัวหน้าสหพันธ์ใครคือหัวหน้าสหพันธ์ ไหนหัวหน้าสหพันธ์ ขอดูตัวหน่อยสิ หัวหน้าสหพันธ์ดูตัวหน่อยสิหัวหน้าสหพันธ์ ไม่เห็นมีเลย ไม่มีหัวหน้าสหพันธ์ เอาแลนดิอุสกลับมาช่วยนะครับกลับมาช่วย
行動は言葉。
より雄弁だ。
แล้วก็โอลิเวอร์ นี่จัดการพวกที่อ่อนพลังลง อย่างน้อยก็ save เวลาได้ โอลิเวอร์มาช่วยดูประชาชนหน่อยสิ
行動は言葉より雄弁だ。
แล้วทีนี้ อัศวินปริศนา อัศวินปริศนาก็ต้อง มาจัดการที่อ่อนแรงก่อนเลย นี่ที่พลังต่ำเก็บไว้ก่อน เอาละ ชาวบ้านหนีไป เธอคือประชาชนผู้ไม่มีอาวุธ เอาละ เฮ้ย เฮ้ยมาเล่นโอลิเวอร์เหรอ เอาละครับ ทำยังไง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว
命令を。
อัศวินปริศนา mayday mayday แล้ว อัศวินปริศนานี่ฟื้นฟูตัวเองได้เปล่าเนี่ย ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้ นี่ไม่ใช่ นี่เลดิน เอาเลดินไปล่อเป้า เฮ้ย
次の目標は何？
อ๋อ ตัวนี้เหรอ โอลิเวอร์จัดการเลยแล้วกัน โอลิเวอร์ มาทางด้านนี้ โอเค โอลิเวอร์มาบังอัศวินปริศนาไว้ รออยู่นี่แหละเธอ ประชาชนรอ เอาละครับ เอาเรดินไปล่อเป้าไว้นะครับ ครับ เรียบร้อย เดินเข้ามาติดกับเราแล้วนะครับ ติดกับเราแล้ว นะ ติดกับเราแล้ว
行動は言葉より雄弁だ。
อ้าว เรดินเก็บให้หมด เรียบร้อยนะครับ ปิดจ็อบแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เป็น guideline คุณผู้ชมเพื่อนๆก็อาจจะวางแผนได้หลายแนวนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็ไกด์มาประมาณนี้ครับ ว่าแอดใช้แผนประมาณนี้ก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็จะเสียเป้าเสียเงื่อนไข ความสำเร็จไป1เงื่อนไขนะครับ เนี่ย โอเค แต่ก็ผ่านไปด้วยดีได้3ดาว แล้วก็ได้ ชิ้นส่วนความทรงจำอัศวินปริศนามาอีก5ชิ้น โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ กับเรื่องราวของ อัศวินปริศนาใน langrisser ก็ หวังว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆ จะได้ประโยชน์จากการ guideline ในคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุขสนุกสนานกับ langrisser นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ